ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
วันนี้วันอะไรครับ
วันนี้เรามาทริปอะไรกันเอ่ยทุกคนคนละบาง
เรามาทริปนะครับสามวัดหนึ่งวันไปกันฉันและเธอครับผม
สาวอ่ะ อะไร
อ่าในเนื่องในเนื่องในเนื่องในการครบรอบนะครับเก้าปีของ
มีตั้งหลายคนทำไมต้องฉันและเธอ
KMUT Chorus ครับซึ่งเป็นวงที่
เย้
โอ้โหอยู่
ยิ่งใหญ่และอลังการที่สุดค่ะ
แบบอยู่คู่มหาลัยนี้มาตลอดแล้ว
ออกนอกจักรวาลไปแล้วมึง
มหาลัยใช่ ห้าสิบกว่าแต่ว่าเพิ่งมาตั้งไม่เป็นไร
คนนำใครนำใครนำดูใครนำใครนำ พี่จาม
มาโดย
นี่เรามีรุ่นหนึ่งนะคะกับ พี่เอาไงหนึ่ง
รุ่นเดียวกัน
อายเขาไม่ได้มึง นี่เขาเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ เราไม่บอกว่ารุ่นอะไร
อ่าซึ่งวันนี้เรา มันเป็นโอกาสพิเศษเราก็เลยแบบว่ามาทำบุญกันหน่อย
รุ่นวัน
อ่า
อ่า
ตอนนี้อยู่
โดย
ตอนนี้อยู่ที่วัดอะไรครับ
ตอนนี้อยู่ที่วัดไหนครับ
วัดโพชิ พระเรือมังคาราราม
อ่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเจอกัน
มาทำบุญ
เย่
เดี๋ยวเข้าไปเจอข้างในค่ะ ไป สวัสดีค่ะ มาดูนะคะ ประวัติยักษ์วัดโพ
อันนี้ก็ยักษ์ใช่ไหมครับเนี่ยเอาไม่ใช่เหรอ
ยักษ์ไม่ใช่ค่ะคนถ่ายค่ะคือยักษ์ค่ะ
ดู ต่อไปนะครับ วัดที่เราจะไปกันก็คือวัดอรุณนะครับ อ่าต้องข้ามเรือไปจะบอกว่าสวยเหมือนกันนะครับวัดนี้โอ้โห
วัดอรุณแปลว่าอะไรนี่หรอ
ไม่รู้ครับ
อรุณนี่แปลว่า
คือย่อคือคือย่อรู้แต่
ไม่ อีกวัดนึงคือชื่อวัดว่าวัดแจ้งไงเออ
อ๋อแจ้ง
วัดแจ้ง
ก็คือแสงสว่าง
ล่ามของภาษาอังกฤษนะ
ขอภาษาอังกฤษ
วัดแจง
ว่าแจ้ง
วัดชื่อวัดแจ้งตอนแรกนะคะ
แจ้งจริงๆ
ชื่อว่าวัดมะกอกค่ะ
ก็คือวัด Morning Temple นั่นเอง
อันนี้
Morning Temple
อ่า Morning Temple
วัดเช้า
sunset มากเลย
คล้ายๆกับทำวัดเช้า
ดู sunset มากเลยจริงๆอ่าเราตามไปดูดีกว่าครับ นะครับอ่าเรามาที่วัดที่สองครับคือวัดอรุณนะครับอุ้ยตกหลุมรักนะครับ
โอ้โห
อ่าวัดวัดแจ้งนะครับตอนนี้มาวัดแจ้งแต่ตอนนี้วัดแจ้งได้ซ่อมบูรณะเราก็เลยแบบอาจจะไม่เห็นอะไรสวยงามแต่ว่าเราก็จะเห็นแบบ
แต่เราจะสัมผัสได้ถึงความแจ้งจริงๆแดดจ้า
เรา KC ที่ ใช่แจ้งมากเพราะว่าแดดจ้ามากครับ
ร้อนมาก
จะบอกว่าถ้าเกิดเราอาจจะไม่เห็นการความสวยของ ของวัดแต่ว่าเราจะเห็นความหน้าตาดีของ KC เราดีกว่าเออ
เรามาถึงวัด
ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่วัดที่สามนะครับ นั่นก็คือวัดกัลยาณมิตรนะครับ
ตอนนี้มีคนเมาเรือค่ะ สองคนแล้วนะ พูดเลย โครงเครงโครงเครง
โอเค
บ้าไม่ได้เมาผิดคนแล้วคนนู้นครับไม่ใช่คนนี้
เป็น ไอแมนด้วยคนเพราะว่า
มามาหายแล้วหายแล้ว
นั่งหันหลัง
โอ้ยวัดนี้ก็เล็กๆนะครับ แบบย่อมเยาแล้วก็แบบอาจจะ
พี่โอมบอกว่าวัดนี้เป็นวัดจีนนะคะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ประเทศจีนเรียบร้อยแล้ว โชว์ภาษาจีนหน่อยค่ะ
นี่นี่ห่างมา
นี่ฮาว หาวมะ
ไปรับพลังฟ้าดินให้เขาให้กล้องดูหน่อยเร็ว
หัวเจียวเกาหลีโล
ไป
แปลว่า
แปลว่าคนสวย
รับพลังฟ้าดิน
ไปไหว้ดีกว่า
ไปรับพลังฟ้าดิน
ไป รับพลังฟ้าดินนะคะ
อ่า ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงวัด ตอนจริงๆเราจะไปแค่สามวัดแต่แต่ว่าวันนี้เรามีพรีเมียม
เราโกหก
เราโกหกเราก็จะมาอีกวัดหนึ่งซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดที่ดี
ดูหน้า
เพราะว่า
วัดชื่อวัดอะไรครับ วัดอะไรครับข้างหลังวัดอะไรครับ
วัดอะไรวัดอะไร
วัดของไม่ใช่ครับ วัดระฆังครับ
ไม่มีตลอด เย
ไม่มีใครตก้
ดูดูหน้าคนเมาเรือสิ
อ่า
ไม่ได้เมาไม่ได้เมา
นั่งเรือมามันมากเพราะว่าเรือสะเทินน้ำสะเทินแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ว่าเราก็ได้มาถึงวัดนี้แล้ว
อย่าดมช่วยชาติ
เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราจะทำอะไรต่อครับ
อะไรหล่น
ไปชมกันครับนี่
วัดนี้ระฆังดีตีก็ดังระฆังไม่ดีตีก็ดัง ห้าสี่สาม
กดไปแล้ว
หมดแล้ว วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ไหนเอ่ยทุกคน
อยู่ที่ท่า
มหาราชไอ้บอกว่า
ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดิน
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเราที่ทำไม เกี่ยวกับท่ามหาราชยังไง คือที่นี่เป็นที่เขาเรียกว่าท่าใหม่ ที่ทุกคนเช็คอินเยอะมาก เราก็เลยอยากจะมาลองชิคๆแบบเช็คอินชิคๆที่นี่กันบ้าง ก็เลยจะมีคนเช็คอินยังคะ
ไม่ครับยัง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 
ยังค่ะ เดี๋ยวจะมีคนเช็คอินนะคะ
จะจะไปแล้วจะไปแล้ว
เตรียมติดตามพวกเราได้นะคะใน KMUTT Chorus เพจของพวกเรานะคะ ว่าต่อไปต่อไปนี้นะคะ เราจะทำอะไรต่อ เดี๋ยวไปพบกันเลยค่ะ ที่ห้องคอรัสนะคะ บาย